ปู่เล่าความฝันนะครับ
ส่วนเลข ส่วนเลขก็ สาวน้อยปะแป้งก็ได้ทั้งสามตัวอยู่
งวดนี้
843 83 84
อ๋อนั่นงวดที่ผ่านมาบ่ปู่
บุ้ย 843เข้าสามโตพุ่นตัว
เออเข้าสามตัวอยู่
โอ้ยเสียดาย
งวดนี้
งวดนี้มันบ่ทันได้พือ
บ่ได้บ่ครับ อ๋อ
อืม
มันบ่ทันได้พือใบมันนั่นใบมันพือแล้วนะมันออกไปแล้วก็บ่เอา
บัดนี้รอเอาใบใหม่ขึ้นมา
แล้วรอเอาใบใหม่สิมา
ที่ใบขึ้นมาใหม่บ่ค่ะปู่
มีอยู่มันกำลังเป็น
อ๋อ ยังเป็นหันๆอยู่
จกโลกขึ้นมา แต่มันเป็นจกโลกขึ้นมาจังว่าฮอด
แสดงว่าพื้อบ่ทันแม่นบ่ครับปู่
จังว่ามันสิพือทันบ่
ใหญ่บ่ทัน
ฮอดมื้อวันที่16เนี่ยมันสิพือทันบ่
เหลือเวลาอีก
นั่นเพื่อท่านก็มันได้
เออยังอยู่สองมื้อ
มื้อสองมื้อ
อีก2 วัน
สองวันก็ รอถ้าทุ่มเอาผู้เดียวแต่แล้วบัด
ว้าย
ว้ายคือวางซั่นเนาะปู่
ปาดสั่น
เอา
บ่เอา
บาด
แต่
ส่วนเลขใบไม้ส่วนเลขใบไม้มันก็
ครับ
เอาเลขใบไม้ก็
ลอกเงินล้านนี่มันก็ถือกันละ
ครับ
แต่นี่ก็ถือพะแห้งแล้วติปู่
ส่วนเลขใบไม้ ก็ถือไปแห้งแล้ว
บาดนี้ฟังความฝันปู่นี่แล้ว
เอา ความฝันครับปู่
บัดนี้ก็เป็นเลขฝัน
ครับบาด
เลขฝันนี่ก็ ฝันบ่ยาวดอกฝัน
ได้
ว่านอนอยู่พู้นนอนอยู่หม้อง ไปสร้างวัดใหม่ไปสร้างวัดไว้พู้น
อยู่ไสล่ะปู่
อยู่หนองบัวลำภู
โอ
ติด้ แดนต่อเขตเอราวัณ
ฝันเกี่ยว
ก็นอนอยู่หั้นล่ะไปงานน้อง
ไปนอนอยู่หั่นไปฝันอยู่พุ่นบ่ปู่เด่นความหมาย
ไปฝันอยู่พู้นแล้วก็มาฝันอยู่พี้อีก
ครับ
นอนอยู่พู้น นอนอยู่วัด หม้องสร้างไว้พู้นล่ะ แต่ว่าก็ดีใจอยู่ดอกก็เลย แปลนเบิดแล้วป่าไผ่ หม้องผีร้ายร้าย
โอ้
<laughs>
ผีหลายบ่ปู่อยู่หั่น
โค้งร้อยศพเนาะ
อืม
โอ้เป็นตาย้านจังบัด
โค้งร้อยศพจักน้อยจักหลายแหล้วเพราะว่ามันเป็นป่าช้าสมัยเก่า
อืม
วัดอยู่กับโค้งพอดีบ่ค่ะปู่
แม่น วัดอยู่กับโค้งที่เข้าวังสำราญนั่นล่ะ
อืม
แต่กี้มัน นิกายเนี่ยเข้าไปอยู่บ่ได้ว่าซั่นเถาะ
อืม
ก็น่ะเริ่มแรก ที่ไปปล่อยเลขอยู่หนองบัวลำภูสมัยนั้น
ครับ
บ่มี YouTube เนาะ สมัยนั้นเขาเจ้าได้เหมารถไปเอา
โอ้
ได้เหมารถพากันไป ทางป่าไผ่นั่นล่ะ <laughs> แปลนเบิด เริ่มต้น22งวดอยู่หั้นล่ะ
22งวด
22งวด
ป๊าด
แต่ว่าไปงวดนี้บ่เห็นตาปะขาวสงสัยเลาสิข้ามลาว ภูมิอยู่หั่น
ตาปะขาวนี่เป็นเจ้าของภูมิ
ตาปะขาวเป็นภูมิ
อ๋อครับ
เป็นภูมิ
เพราะว่ามันเป็นปราสาทเก่าสมัยเก่านักเลงเขาเจ้าฆ่ากันตายแล้วเขาเจ้าไปถิ่มอยู่หั่นนะ ฝัง สมัยแต่พู้น แต่
บาด
สมัยใดบุ
นี้ บาดนี้ ปู่ก็ได้ฝัน
แล้วเขาเจ้านิมนต์ไป
ครับ
เขาเจ้านิมนต์ไปสร้างวัดหั่น
อืม
เดิมที่ก็ มาอยู่ภูเก่าพู้นล่ะ
ครับ
ตั้งอยู่แต่ภูเก่า เขาเจ้านิมนต์ไป มื้อ น้องสาวตายก็เลยไปนอนพักอยู่หม้องหั้น ว่าสิไปเห็นตาปะขาวคันแม่นเห็นตาปะขาวก็ ปล่อยตัวเดียวโดดๆเลย
อืม
แต่บ่เห็น เห็นแต่แม่ลูกอ่อนมาหา
ครับ
เป็นผีบ่ปู่
เป็นผี
ผีแม่ลูกอ่อน
แม่ลูกอ่อน
อืม
ก็เลย เขาเจ้ามาบอก913
913
สามตัวด้วยตัวนี้
913ก็
เก้า
913
913ก็เลยว่า ผีน่ะก็สิบอกหน เนาะ ก็เลยมาลง812
812
812
ถอยลงยางทั้งหน้าตัวหนึ่ง
ต้องถอยลงต้องถอย
ทั้งหลังตัวหนึ่ง
812
เอากับเลขปู่ดินี่812
โอ้
มันเข้ากับเลขล็อกอยู่
ค่ะ
ผีมาบอก
ผีบอก
913ติปู่
913ก็เลยถอยลงให้ เพราะว่าอยู่หันมันเคยถอย
ผีบอกหน
เพราะว่าคันแม่นตาปะขาวนี่สิบอก
เป๊ะเลยบ่ปู่
เป๊ะๆเลยคันแม่น ซุม ทายาทเขาเจ้านั่นมันสิถอยมันสิมักขึ้นมักลง
ตัดบ่ปู่น่ะ
แล้วก็เลย
ปู่
บ่แล้วงานก็บ่แล้วดอกงานน้องก็เลย มันไข้ก่อน บ่ไหวแล้วหนาวเนาะ
ครับ
เสียงลมโตนภูตึมตึมตึมเพิ่นเว้ย หนาว
แสดงว่าบ่โดนตัวปู่ไปมาเนี่ย
เอาวังวันที่1นั่นล่ะ
อ๋อ
วังวันที่1
อันนี้เลขชุดนี้ตัดบ่ปู่นี่ จับสองตัวบ่ปู่
เลขชุดนี้บ่ต้องตัดแล้วก็มันสิมีอีกอยู่
อ๋อ
มีมาฝันอยู่นี่อีกอยู่
อ๋อวันที่มีฝันเอง
มีฝันอยู่นี่อยู่ เขียนมันสุดกระดาษพุ่นแหล้วฝันก็ได้
<laughs>
เรื่องฝันน่ะมันฝันสุด
ฝันจนมันถึงเนาะปู่เนาะ
เอาฝันจนมัน
<laughs>
ส่วนมาฝันอยู่นี่ก็ฝันว่าได้ไปเบิ่งรถ เกี่ยวแก่กับรถน่ะ
ครับเกี่ยวกับรถละบาดนะ
รถคันเขียว
รถคันเขียวทะเบียน
รถคันเขียวที่เอาไปซ่อมพู้นไปเขาเจ้าไปเบิ่งเมื่อวานนี่เขาเจ้าซ่อมบ่ทันแล้วดอก มาฝันเกี่ยวมัน ไปติดเครื่องมันหั่นนะ ติดเครื่องมันก็ดังตึบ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 ขึ้นคือรถอีแตนน่ะ
ครับ
ฮ้วย ซ่อมรถแนวใดมันคือจั่งเฮ็ดเสียงมันจั่งซั้นซั้นดอก แต่ว่าเขาเจ้าบ่ทันเฮ็ดแล้วดอกบ่ทันประกอบแล้ว ต้องแต่ประกอบ ทะเบียนมันก็คือ 2260
2260
ทะเบียนรถ คันเขียว ก็เลยสิมาจับใส่226 260แล้วก็2260เป็นสามคู่
มีตัวใดนะครับปู่
226
22
226แล้วก็ 260
26บ่ปู่ 26กันบ่ครับ26
60
60
ถ้าจับสามตัว จับสามตัวแล้วติ
260 260บ่ปู่ สามตัว
220
220
สามตัว220
220 226
226
220 226
260
260
ไม่จับสามตัว
จับสามตัวสามหาง
ส่วนสองตัวก็จับ22 60แล้วก็206 60แล้วก็20 26แม่นบ่
ครับ
22 26 60 20บ่ปู่
20เนี่ย จะลงให้20
จับเอาหมด
จับเอาเบิดตัว
20โอเคเนาะสี่หาง
เนาะ มันเป็นสี่หาง ส่วนนี้จับสองตัวเนาะ ส่วนฝันน่ะฝันก็มีซ้ำนี่ล่ะ
ครับ
มีโอ้มีหลายตัวเติบอยู่แล้วมีสี่คู่พุ่นสามคู่
ตัดอ้อยมาซื้อรถเนาะปู่ชุดนี้
สามคู่สี่คู่เป็นห้าคู่
บ่ต้องขายไร่ขายนาเนาะปู่เนาะ
บ่ไปขายเฮ็ดหยัง
ไปตัดแต่อ้อยพอแล้ว
แต่นี่มีแต่สิไปซื้อใหม่หั้นล่ะนาก็ได้
แม่น
รับจ้างตัดอ้อยมาซื้อแล้วก็ไปซื้อใหม่เนาะปู่เนาะ
ไปซื้อใหม่
ตามนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
ทั่วๆแห้งๆปังๆ